สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Command and Conquer Red Alert สอง กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะอ่าช่วงนี้ Red Alert สอง ในโหมด Red Alert สองนะฮะอ่า ก็จะได้รับความนิยมค่อนข้างสูงหน่อยนะฮะอ่า วันนี้เราอยู่กับคุณโอคอนเนอร์นะครับเล่นเป็นอิรักสีแดงนะฮะ จับมือกับคุณนูบมาสเตอร์หกเก้านะครับเป็นอเมริกาสีฟ้านะครับซึ่งสู้กับทีมงานฝั่งขวานะครับอันได้แก่คุณเบสนะครับจาก clan จี จี นะฮะเป็นอิรักสีเขียวนะแล้วก็ตรงนี้นะครับ คุณตั้มหูจาก clan จี จี เช่นกันฮะเป็นอเมริกาสีน้ำเงินนะ อยู่ใน map Jungle of Vietnam เช่นเดิมนะครับเวอร์ชัน สองจุดสอง นะ น่าจะเป็น original นะเอ๊ะหรือเป็นเวอร์ชัน แอล อี ประมาณนั้นแหละฮะแต่ว่า original นี่ก็เป็นเวอร์ชัน สองจุดสอง อยู่แล้วนะอืมแต่ว่าเวอร์ชันนี้อาจจะเป็น แอล อี นะเวอร์ชันที่ใช้แข่งขันนะ มันก็จะมีการ ปรับเปลี่ยนอะไรเล็กน้อยนะอย่างเช่นตำแหน่งต้นไม้อะไรประมาณนี้ตำแหน่งกองแร่อะไรประมาณนี้นะอ่า โอเคตอนนี้ก็จะเป็น Mirror Match นะฮะอเมริกาอิรักเจอกับอเมริกาอิรักนะฮะ อืม โอเคอเมริกาอิรักตรงนี้อเมริกาอิรักนะฮะอืมเป็นแนวทะแยงกันเลยนะอิรักตรงนี้ ก็น่าสนใจนะฮะ ก็มาดูกันนะครับว่าตานี้ฝั่งไหนจะได้รับชัยชนะนะครับทีมงานฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานะฮะ อ่ะ โอเค ฝั่งสีน้ำเงินนะครับขยายฐานลงด้านล่างแล้วนะอ่า ตามปกตินะครับแล้วสีเขียวโดนแมงมุมเข้าโอ้โหแมงมุมฝั่งสีแดงแน่นอนครับก็ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนะแล้วยังไงสีเขียวจะสร้างลานซ่อมได้ทันไหมทันอยู่นะครับแต่ว่าดึงรถเก็บเร่ได้ทันโอเคทันนะ อืม เรียบร้อยครับ เคลียร์แมงมุมออกได้นะฝั่งสีฟ้าสนามบินมาแล้วนะ โอเค อืม แล้วตรงนี้สีแดงยังไงโอ้ Flak Track มาแล้วครับฝั่งสีฟ้าส่งกริซลี่นำมาก่อนเลยครับเจอ sentry กันผุดขึ้นมานะครับ สู้ไม่ไหวนะต้องถอยนะครับแล้วตรงนี้ว่าไงแฮร์ริเออร์บินมาทิ้งระเบิดใส่สองลูกหื แฮร์ริเออร์หนึ่งลำหรือกี่ลำ ฮะแฮร์ริเออร์หนึ่งลำมันทิ้ง ทิ้งระเบิดได้สองลูกเหรอ ฮะยังไงครับเอ๊ะ งง มันหรือว่ามัน bug มันแบบบินซ้อนกันอะไรเมื่อกี้แล้วมันเออผมผมก็เห็นมันลงจอดลำเดียวนะ เออนี่ไงทิ้งระเบิดลำละลูกสิครับเออมันต้องเป็นอย่างนี้ดิเอ๊ะงงเลยทีนี้ เอออาจจะ bug หรือยังไงก็ไม่รู้นะ หรือมันอาจจะซ้อนกันก็ได้นะจังหวะเมื่อกี้แล้วตรงนี้ฝั่งสีฟ้าโอ้โหส่ง Rocketeer มายิงโรงไฟฟ้าของสีน้ำเงินก่อนเลยนะ ตรงนี้ฝั่งสีน้ำเงินมีอะไรสอยไหมครับเนี่ยไม่มีนะ ปอมสอยยังไม่มาเลยนะครับรถสอยก็ยังไม่มาได้อามาแล้วนะฮะรถสอย ไอ เอฟ วี นะ ไอ วี ตอนที่ยังไม่ได้ติดยศหรือว่าได้แค่หนึ่งบั้งนี้ก็จะดูไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะ แต่ว่าถ้าได้สามบั้งเมื่อไหร่นี่คือ เรียกได้ว่าเป็นหายนะของฝั่งตรงข้ามเลยก็ว่าได้นะ อืม โอเค แล้วตรงนี้ฝั่งสีเขียวบุกโจมตีแล้วครับ ส่งไรโน่นำมาก่อนหกคันนะ มาเจอกับริสลี่แล้วก็อ่า Rocketeer นะ อ่า แล้วยังไงครับ บนหน้าผามี จี ไอ ตั้งป้อมรออยู่นะฮะ ของฝั่งสีฟ้านะครับ โอ้ สีเขียวนี่ก็ยากแล้วนะ เขายากนะฮะ จังหวะนี้ แล้วยังไง ฝั่งสีน้ำเงินมี จี ไอ drop ลงมา อือหือ ไล่เคลียร์ฐานอย่างชิลเลยนะ จังหวะนี้ ไปแล้วครับ โรงเก็บแร่บึ้มเรียบร้อยครับผม โอ้โห แต่สุดท้ายก็โดน Rocketeer ตามเก็บนะฮะ เออ อุ้ย ขออภัยครับ อ่า <coughs> และในขณะเดียวกันฝั่งสีเขียวก็ตัดสินใจบุกเข้าจากด้านล่างนะฮะ ตรงนี้ยิงกริซลี่แตกหมดเลย อ๋อ เหลืออยู่สาม สองสามคันนะ จังหวะนี้ โอ้โห แล้วว่าไง แดงกับน้ำเงิน อื้อหือ ผู้เล่นสองท่านนี้สุ่มสีได้ตามเนื้อเรื่องนะ อ่า ยังนะครับ ยังไม่โจมตีกันนะ อ่า แต่ตอนนี้ในฝั่งสีฟ้ากำลังแย่นะครับ โรงรถไปแล้วนะฮะ แล้วยังไงต้องย้าย จี ไอ ลงมาคุ้มกันนะฮะ โอ้โห โรงทหารไปด้วยนะครับ สีฟ้าน่าจะไม่เหลืออะไรแล้วนะฮะ ดูทรง อ่ะ เรียกกำลังเสริมเพิ่มเติมนะครับ ตรงนี้ฝั่งสีน้ำเงิน โอเค สีน้ำเงินก็น่าจะไม่เหลืออะไรเช่นกันนะครับ โดนสีแดงไล่เก็บนะฮะ อือหือ ยังไงล่ะครับ จังหวะนี้ โรงรถไปแล้ว โรงทหารก็ไปแล้ว แล้วสีฟ้าเหลืออะไรครับเนี่ย สีฟ้าไม่เหลืออะไรเลยนะ เหลือฐานใหญ่ที่เป็น production อย่างเดียวแล้วนะ จังหวะนี้อ้อมมาตรงนี้ยิงอัดเข้าไปแล้วครับ แล้วก็ บึ้มนะฮะ เรียบร้อย อ่ะ สีแดงหลังจากที่จัดการสีน้ำเงินไปแล้วก็ไหลมาหาสีเขียวต่อนะ แต่ว่าสีแดงเขาไม่มี Flak Track นะฮะ ที่จะเอาไว้สอย เอ่อ Rocketeer ฝูงนี้ได้นะ ในขณะเดียวกันฝั่งสีน้ำเงินก็ยังมีรถถังอยู่นะครับ ยังไม่กดยอมแพ้นะ คุณตั้มหู โอ้โห คุณนูบมาสเตอร์ฝั่งสีฟ้าเนี่ยกดห้าห้าห้าเลยนะ โอ้โห มันกับหัวเราะให้กับโชคชะตาของตัวเองยังไงอย่างนั้น <laughs> แล้วยังไงครับ จังหวะนี้สีน้ำเงินจะบุกไหม ถ้าคุณไม่บุกเนี่ยเขาจะ ปั๊มแมงมุมออกมา โอ้โห สีฟ้า อืม แอบมาสร้างโรงทหารไว้ณจุดนี้นะครับ ปั๊ม จี ไอ ออกมาเลยนะ โอ้โห แล้วเขาเหลือ อ๋อ โอเค มีโรงเก็บแร่ รถเก็บแร่อยู่นะ แล้วทำไมเขาไม่มาเก็บแร่ตรงนี้เนี่ย อ่ะ และจังหวะนี้นะครับ สีน้ำเงินส่ง Rocketeer มายิงโรงเก็บแร่ณจุดนี้นะฮะ ตรงนี้ จี ไอ โอ้โห เป็นฝูงเลยฮะ โรงทหาร โรงไฟฟ้าอยู่ครบนะฮะ ฝั่งสีแดง ฝั่งสีแดงกับสีเขียวนี่เป็นฝั่งที่มีโอกาสสูงสุดนะฮะ ในการฟื้นคืนชีพนะฮะ แล้วตรงนี้ อ้าว ยังไงเนี่ย ไม่มีอาวุธต่อต้านอากาศยานนะครับ โอเค สีเขียวมาแล้วครับ อาวุธต่อต้านอากาศยาน แต่ไม่ทันนะครับ โรงเก็บแร่ไปแล้วนะ โอ้โห แล้วเมื่อกี้นี่ Rocketeer ติดสามบั้งด้วยนะ แต่ว่า Flak Track มันสอยไปแล้วนะ โอเค อื้อหือ ไม่น่าเชื่อนะครับ โอ้โห นี่คือเกมระดับโปรเลยนะเนี่ย อ่า แต่ไม่ใช่อีเวนต์แข่งขันมืออาชีพนะ อืม อันนี้ก็แค่แบบผู้เล่นมืออาชีพนะครับ ผู้เล่นมืออาชีพชาวไทยนะ มา สนุกสนานกันเองนะครับ อืม ตรงนี้ยังไงครับ Rocketeer ฝั่งสีน้ำเงินคุณยังจะส่งมาอีกเหรอฮะ เขามี รถสอยตั้งสี่คันนี้มันสู้ไม่ไหวหรอกฮะ แล้วยังไงฝั่งสีน้ำเงิน โอ้โห ยังไม่ยอมแพ้นะ แล้วสีเขียวก็ต้องสร้างกองทัพมาใหม่นะ แล้วกองทัพฝั่งสีเขียวเหลืออะไรเนี่ย อย่างวันนี้เห็น Flak Track อยู่หนึ่งคัน แล้วก็ Rhino หนึ่งคัน อ่า อ่า มีแมงมุมด้วยสามตัวนะ งี้ถ้าหากว่าขึ้น ไอ ซี แล้ว คุม ไอ ซี ให้แมงมุมนี่ก็จะดูน่ากลัวขึ้นมานิดหนึ่งนะ ตรงนี้ส่งแมงมุมลงไปก่อนเรียบร้อยครับ โดนสกัดเรียบร้อยสามตัวนะ อื้อหือ อย่างเดือดเลยนะครับ อย่างเดือดแล้วตรงนี้สีเขียวสร้าง Desolator มาแล้วนะ อื้อหือ เอ่อ สร้างมาทำไมครับ สร้างมา อ๋อ โอเค เอามาปั๊มพื้นเพื่อที่จะกัน จี ไอ นะครับ แต่ว่าฝั่งสีแดงเนี่ยก็จะต้องช่วยเพื่อนหน่อยนะฮะ ถ้าอย่างนั้นต้อง snipe ตัว Desolator ให้ได้นะครับ โอ้โห แล้วเข้ามาตรงนี้ กดปั๊มไหม ปั๊มไม่ได้นะครับ รถถังเพื่อนอยู่นะฮะ โอ้โห เสียดายมากเลยนะ จังหวะดีมาก จังหวะเมื่อกี้ ตรงนี้สี สีฟ้าส่งกองทัพ จี ไอ มาแล้วนะฮะ แล้วนะครับ สีเขียวจะมาช่วยเพื่อนไหม โอ้โห ไม่ช่วย ช่วยไม่ไหวนะฮะ ตรงนี้สีเขียวย้าย เอ็ม ซี วี มากลางตรงนี้เลยนะครับ เรียบร้อยยังไง จี ไอ ตั้งป้อมแล้วก็ อื้อหือ เคลียร์เลยนะ โรงเก็บแร่ โรงไฟฟ้า แล้วก็บึ้มไปนะฮะ เรียบร้อย แล้วสีน้ำเงินเขาเหลืออะไรอ่ะ เหลือ Pillbox โอ้โห สีน้ำเงินเหลือ Pillbox นะฮะ อ่า Pillbox นี่ก็เป็นสิ่งก่อสร้างนะครับผม อ่า เป็นสิ่งก่อสร้าง อ่า หลังสุดท้ายของฝั่งสีน้ำเงินนะครับ ของคุณตั้มโหนะฮะ โอ้โห ถ้าเป็นผมเนี่ยผมกดยอมแพ้ไปแล้วนะฮะเนี่ย จังหวะนี้ เจอไปแบบนี้นะ แล้วยังไงครับ สีเขียวแก้ทางโดยการสร้าง Desolator มา จากโรงทหารตรงนี้เลยฮะ ทำให้สีฟ้าเข้าไม่ได้นะครับ คุณนูบมาสเตอร์หกเก้าแล้ว โอ้โห นูบมาสเตอร์เงินหมดด้วยนะ จังหวะนี้ ยังไงครับ อือหือ สีน้ำเงินไล่ยิงรถเก็บแร่เลยนะ โอ้โห Grizzly สามบังด้วยนะ ลำบากแล้วฮะ จังหวะนี้ ยังไง Desolator ไม่ ไม่ไปแจมกับเขาหน่อยนะฮะ ตรงนี้ฝั่งสีเขียว มายิงโรงทหารเรียบร้อยนะครับ โดยที่ไม่รู้เลยนะว่าฝั่งสีฟ้าเงินหมดแล้วนะ เอ้า ได้เงินคืนมาร้อยหนึ่ง โอเค ยังไงครับเนี่ย สีเขียว อือหือ เจอทาง Rhino เจอทาง Sentry กันต้องถอยก่อนนะครับ ส่วนฝั่งสีน้ำเงินก็ โอ้โห Grizzly สามบังสองคันแล้วนะ regen เลือดได้นะเนี่ย มี อ่า Rocketeer สามบังด้วยนะ อือหือ จังหวะนี้มีการย้าย Desolator มานะครับ ไปไหน อ๋อ ขึ้นมาบนนี้นะ ตรงนี้ Rocketeer เคลียร์กระต๊อบนะฮะ โอเค เรียบร้อย จังหวะนี้ยังไงเอ่ย โอ้โห สู้กันแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ จนแบบ สิ้นเลือดหยดสุดท้ายกันจริงๆเลยใช่ไหมฮะ โดยเฉพาะฝั่ง สีฟ้ากับสีน้ำเงินนี่ อื้อหือ นี่ครับ แมงมุม แมงมุมสีแดงมาแล้ว โอ้ย ยังไง อือหือ เข้ามาตรงนี้ ยิงรถ flak ทิ้ง แตกไหมครับ แตกเรียบร้อยครับผม อื้อหือ Rhino ก็แตกด้วยนะฮะ Rhino ของฝั่งสีเขียวนะ แล้วตรงนี้ Rocketeer เข้ามายิง โดน flak ไล่ ไม่ได้นะครับ แล้วอย่างนี้ฝั่งสีฟ้าพยายามที่จะส่ง จี ไอ เข้าไปทำ damage สักหน่อยนะฮะ แต่ก็ จะได้ไม่เอ่ย แล้ว Desolator อยู่ไหน อยู่นี่นะฮะ ออกมาใหม่นะครับ เอาแล้วอีกตัวหนึ่งมันไปไหนอะ ตายแล้วเหรอ ไม่ทราบ ไม่เห็นนะ โอเค ตรงนี้ Rocketeer สีน้ำเงิน ก็ยังอยู่นะครับผม อย่างเดือดเลยนะตอนนี้ ยังไงครับ มีฝักแคลกของสีแดงไหลเข้ามานะครับ เพื่อที่จะเคลียร์ Rocketeer นะฮะ เคลียร์ไม่ได้นะครับ มาณจุดนี้นะ ยิงยิงอะไรครับ โรงรถไหม เอาทำไมประตูมันเปิดอ้าอย่างนี้นะครับ บั๊กใช่ไหม โอ้ น่าจะบั๊กนะฮะ ดูทรงแล้ว ตรงตรงนี้ยังไงครับ อือหือ ยิง จี ไอ แบบชิวๆเลยฮะ สีแดงก็ต้องมาช่วยเคลียร์นะ แล้วตรงนี้ยังไง สีน้ำเงินจะส่งกริซลี่เข้าไป โอ้โห วิ่งผ่าน จี ไอ เลยนะฮะ ตรงนี้สีเขียว โอ้ ไม่ยอมให้แตกนะครับ ขายทิ้งดีกว่านะฮะ อย่างน้อยก็ได้ตังค์คืนนะครับ ตั้ง พันห้าร้อย นะฮะ ตรงนี้ยิงโรงไฟฟ้าเรียบร้อยครับ สีฟ้าไปแล้วนะครับ นูมาสเตอร์ หกเก้า นะฮะ แพ้อย่างเป็นทางการนะครับ ส่วนตรงนี้ กริซลี่สามบั้งของสีน้ำเงินก็ยังอยู่นะครับ ยังไม่ไปไหนนะ มีทั้งกริซลี่สามบั้งแล้วก็ Rocketeer สามบั้งเลยนะ โอ้โห มีความเป็นไปได้นะครับ ที่ฝั่งขวาจะชนะนะครับ แล้วฝั่งสีน้ำเงินนี่คือแบบเหลี่ยมมากเลยนะ มาสร้าง pillbox ตรงนี้นะ โอ้โห เอาง่ายๆคือฝั่งคุณตั้มหัว ถ้าหากว่า pillbox ตรงนี้แตกก็คือแพ้เลยนะฮะ อ่า แล้วทำไมผมคลิกไม่ได้ปะ โอเคได้แล้ว เอา bug bug โอ้ bug นะฮะ คลิกไม่ได้ เออ โอเค ช่างมัน มาดูตรงนี้กันนะครับ น้ำเงินกับเขียว จะผนึกกำลังกันเข้า พิชิตศึกครั้งทุย พิชิตศึกครั้งนี้ได้หรือไม่นะ โอ้โห สู้ยิบตานะครับ เอารถเก็บแร่ไปแทงแล้วก็เอากริซลี่ตามอย่างนี้ก็ได้นะฮะ รถเก็บแร่มัน regen เลือดได้อยู่แล้วนะ อย่าลืม โอ้โห ตานี้นี่ถือว่า เอาจริงๆค่อนข้างยืดเยื้อนะ เพราะว่าไม่มีใครยอมใครเลยนะ โอ้โห เอ๊ะว่าแต่ฝั่งสีน้ำเงินเขาเหลืออะไร Rocketeer สองตัว โอติดสามบั้งหมดเลย นะฮะ แล้วก็กริซลี่สามบั้ง แล้วก็รถเก็บแร่หนึ่งสองสามสี่ห้าคันนะฮะ ดุเดือดเลือดพล่าน จะเข้าก็เข้ายากนะครับ จังหวะนี้อาจจะต้องให้ฝั่งสีน้ำเงินล่อกองทัพสีแดงออกมาก่อนนะ แล้วค่อยให้สีเขียว อ่า บุกเสือบุกใส่นะฮะ อืม อย่างนั้นแหละครับ อ่า แต่ว่าตอนนี้ฝั่งสีแดงส่งไรโน่มาตามเก็บเขียวก่อนนะฮะ โอเค ทำให้ฝั่งสีเขียวต้องถอยหลังกลับไปนะ แล้วตรงนี้ว่าไงสีน้ำเงินยิงโรงไฟฟ้าทิ้งเลยนะครับ เพื่อที่จะตัดไฟแต่ต้นลมนะฮะ อืม จังหวะนี้ อือหือ แล้วไปยิงโรงไฟฟ้าตรงนี้ไม่ได้นะครับ ร่วงเรียบร้อยครับผม โอ้โห ยอมแพ้ไปเลยนะฮะ อือหือ สิบสอง นาทีนะครับผม ชัยชนะก็ได้ตกเป็นของคุณเบสฝั่งสีเขียวและคุณตั้มโหฝั่งสีน้ำเงินนะครับผม ทรหดกันจริงๆเลยนะฮะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ